สวัสดีครับพี่น้องช่องก้อง กาฬสินธุ์สู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ นะครับ พบกับบ่าวก้องนะครับ หลังจากที่ห่างหายกับพี่น้องไปพอสมควรนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดพี่น้อง ก็พยายามบ่ไปหั้นมานี่นะครับผม ก็ยังคิดฮอดแฟนคลับสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับผม วันนี้บ่าวก้องก็เลยมาอัปเดตนะครับเนาะ มาอัปเดตข้าวในไฮ่ในนานี่แหละครับพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ หลังที่ได้เฮ็ดไปแล้วนะครับ ก็ดูดน้ำใส่นามื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะครับ น้ำจนจะหมดสาแล้วนะครับ ก็ฝนบ่ตกจักเทื่อพี่น้องนะครับ บ่ฮู้ว่าทางนาพี่น้องแฟนคลับเป็นคือบ่าวก้องบ่นะครับ นาบ่าวก้องบ่นะครับผม ไปพี่น้องให้เบิ่งไฮ่ข้าวในนาเนาะ เป็นไงครับ เป็นตาได้กินบ่ปีนี้ครับผม ไปนะครับ บ่เสียเวลาครับผม ไปเลยครับ ครับ วันนี้ก็ดูดน้ำเนาะครับเนาะ ครับ น้ำมาจากไสนะครับ ก็หนองสาจนแห้งนะครับ น้ำเกือบเต็มสานะครับ ดูดมาสองมื้อแล้วนะครับ นี่ครับ นะครับ สภาพนานะครับเนาะ ครับ เป็นนาหว่านครับ ปีนี้บ่าวก้องเฮ็ดนาหว่านนะครับ ทุกปี 2 ปี 3 ปีเฮ็ดนาหยอดนะครับ ปีนี้ลองหว่านเบิ่งนะครับ นี่ครับ มีแต่หญ้าพี่น้องนะครับ นะครับ เก็บบรรยากาศนะครับเนาะ นะครับ สูบน้ำนะครับ ครับ สูบน้ำหนองนะครับเนาะ เป็นสาบ่าวก้องเองนะครับผม อยู่นานะครับเนาะ ครับ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องแฟนคลับนะครับ ยามแลงๆนะครับเนาะ หลังเลิกงานนะครับเนาะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ ก็บ่อยากไปไสพี่น้องนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดหลาย ก็พยายามอยู่บ้านนะครับเนาะ ครับ เป็นไฮ่นาบ่าวก้อง ไฮ่นี่จะไฮ่ใหญ่หน่อยนะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้กินบ่นะครับ พอดีสร้างอยู่มุมพุ้นมันตันนะครับเนาะ มันถล่มลงก็เลยบ่ได้นี่นะครับ ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ อันนี้ก็อยู่คูสานะครับเนาะ จะมีต้นกล้วยนะครับ ต้นข่านะครับเนาะ มีมันนะครับ ก็พอได้กินนะครับ ว่างๆก็เอามาเอาข่าไปแกงนะครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับเนาะ ประหยัดน้ำมันนิดหน่อยนะครับเนาะ ก็มาดูดน้ำอยู่หนองเจ้าของนะครับ น้ำเกือบเต็มหนองพี่น้อง เหลือส่ำนี้ละนะครับ ดูดแต่เมื่อคืนนี่ครับ เมื่อวานตอนเที่ยงๆนะครับ จักหน่อยก็สิได้ปิดละ เก็บเครื่องแล้วล่ะพี่น้องนะครับ ปลาลูกคอกก็หลายนะครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผม เรียกว่าบรรยากาศบ้านไฮ่บ้านนาเฮานะครับเนาะ ท้องไฮ่ท้องนาเฮานะครับ ฝากพี่น้องแฟนคลับนะครับ ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับเนาะ นี่คือความสุขอย่างหนึ่งของคนที่ได้อยู่บ้านนะครับเนาะ ถึงจะบ่มีเงินทองนะครับ แต่ว่าเฮาก็ได้อยู่บ้านอยู่นำพ่อนำแม่นะครับเนาะ เบิ่งแยงเพิ่นนะครับ พี่น้องแฟนคลับนะครับ เบิ่งนะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนายามเย็นๆนะครับ ไปฝากผู้อยู่ทางกรุงเทพฯหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับเนาะ ครับ เนี่ยไฮ่นี่นะครับ ข้าวไฮ่นี่งามแหน่หน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นหลกหญ้าแล้วแล้วนะครับ ผมก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ บ่าวก้องนะครับ ก็มีแต่พ่อเพิ่นมาหลกหญ้านะครับ นะครับ ก็จะมีนา บ่าวก้องยังมีไฮ่นี่นะครับ แล้วก็ไฮ่ปุ้นนะครับเนาะ แล้วก็ไฮ่ใหญ่นะครับ แล้วก็อยู่อีกฟากปุ้นอีกไฮ่หนึ่งนะครับเนาะ ประมาณ 4 ไร่นะครับ แต่ว่าน้ำบ่อที่ดูดประจำมันพังพี่น้อง เลยต้องดูดน้ำในหนองนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นหนองสระนะครับเนาะ น้ำเต็มนะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อคืนดูดอยู่หมดคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นป่าธรรมชาตินะครับ ซุปีจะปล่อยจะเลี้ยงนะครับ ปีนี้บ่ได้เลี้ยงนะครับ นี่ครับ จนน้ำมันไหลนะครับ เก็บบรรยากาศยามแลงๆ มาฝากพี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งนะครับ กับช่องก้องกาฬสินธุ์ครับ ครับผม ก็มื้อนี้นะครับเนาะ ก็หลังจากที่ห่างหายไปโดนแล้วนะครับ บ่าวก้องก็เลยเก็บบรรยากาศนะครับ ยามค่ำๆ หลังจากเลิกงานนะครับเนาะ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ เอาบรรยากาศฝากพี่น้องแฟนคลับผู้อยู่ทางต่างประเทศนะครับเนาะ อยู่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมว่าจะอยู่ทางกรุงเทพฯ ต่างจังหวัดนะครับ ที่เป็นแฟนคลับบ่าวก้องนะครับ ก็ครับ กราบขอบพระคุณนะครับ แฟนคลับทุกคนนะครับ ที่กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องบ่าวก้องนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ 700 กว่าซับแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ให้มันฮอด 1,000 ซับนะครับ ให้มันได้ฮอด 4,000 ชั่วโมงเนาะนะครับ อย่าไปผ่านโปร <laughs> นะครับผม ยังไงก็ฝากขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกคนทุกคนนะครับ ซับสไครบ์นะครับ ที่ท่านกดให้ก็เป็นกำลังใจกับบ่าวก้องนะครับ เฮ็ดคลิปดีๆ นะครับเนาะ ตอนนี้อาจจะห่างเหินไปหน่อย แต่บ่เคยลืมแฟนคลับทุกคนทุกคนนะครับผม วันนี้ก็พาพี่น้องแฟนคลับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหนองนะครับเนาะ ก็ต่อไปนี้ก็จะพยายามเฮ็ดคลิปนะครับเนาะ ให้แฟนคลับได้เบิ่งนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ กดกระดิ่งนะครับเนาะ เป็นกำลังใจกับช่องก้องกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ให้พี่น้องแฟนคลับมาเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนายามเย็นๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ